สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ บรรยากาศฝนตกนะคะ เนี่ยค่ะ พายุเข้านะคะ เมื่อคืนนี้ฝนตกแรงมากบางพื้นที่นะคะ ก็แบบว่าลมแรงนะคะ ทั้งลมทั้งฝนนะคะ อันนี้ก็เพิ่งหยุดไปเมื่อเช้านี้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็รินไปปรอยๆนะคะ ก็จะพามารีวิวดูต้นไม้นะคะ บรรยากาศวันฝนตกนะคะ ออกไปไหนไม่ได้เลยนะคะ เฉอะแฉะมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะสะระแหน่นะคะกำลังงามพริกออกดอกติดผลเยอะมากเลยนะคะ กระเจียวก็กำลังโรยรานะคะ เนี่ย ต้นทรงต้นส้มนะคะ อันนี้ก็เป็นดอกแพรเซี่ยงไฮ้นะคะกำลังจะบานนะคะเนี่ยค่ะ ช่วงสายๆนู่นแหละค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเครือนะคะ พวกแตงไทยพวกอะไรนะคะเนี่ยค่ะ ก็จะพารีวิวนะคะ ไม่ได้ออกไปไหนเลยนะคะ ฝนตกค่ะเนี่ยค่ะ สีจริงแบบว่าสวยมากเลยนะคะ สีจริงเขาจะออกเป็นสีส้มนะคะ แต่ในกล้องอาจจะออกจางๆนะคะเนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเครือแตงโมนะคะเนี่ยค่ะ แตงโมของทัดดาวนะคะ พาชมบรรยากาศรอบบ้านวันฝนตกค่ะ อันนี้ก็จะเป็นนะคะ เบี้ยแมงลักนะคะ ที่ทัดดาวเคยเอามาปลูกนะคะ ต้นเล็กๆประมาณนี้นะคะ อันนี้โตนะคะ เด็ดยอดกินไม่ทันเลยนะคะ เนี่ยแตกไม่ทันนะคะ พอถูกฝนแล้วออกมางามมากเลยนะคะเนี่ยค่ะ บรรยากาศนะคะ ต้นมะละกอนะคะ ที่ย้ายออกมาปลูกนะคะเนี่ยค่ะ อันนั้นปลูกใหม่นะคะสองต้นนั้นปลูกใหม่นะคะ ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะคะ เพราะว่าฝนลงนะคะ มันอาจจะรากเน่านะคะนะคะ แต่ต้นนี้เขาติดแล้วนะคะเนี่ยเพราะว่าย้ายมาตั้งแต่ก่อนที่ฝนจะตกก่อนที่พายุจะเข้าช่วงแรกนะคะเนี่ยมะละกอฮอลแลนด์นะคะ นี่เลยต้นเงาะของทัดดาวนะคะ อันนี้ก็พามาอัปเดตนะคะ ความเจริญเติบโตนะคะของเขานะคะเนี่ยกำลังแตกยอดใหม่อีกแล้วนะคะเนี่ยค่ะ สวยมากนะคะ อันนี้ถือว่าติดแล้วนะคะ ผลตอบรับคือดีนะคะ เคยรีวิวไปแล้วนะคะ เมื่อคลิปที่แล้วนะวู้พริกงามมากค่ะ ลูกโตมากเลย ต้นเล็กนิดเดียวนะคะเนี่ยค่ะ สวยงามมากเลยนะคะพริกของทัดดาวนะคะเนี่ยค่ะ ปลูกไม่เท่าไหร่นะคะ ก็ได้กินแล้วนะคะ ช่วงหน้าฝนปลูกอะไรก็งามนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นต้นเข้าพรรษานะคะกำลังจะโรยรานะคะเนี่ยค่ะ เพราะว่ามันจะออกพรรษาแล้วนะคะเขาก็จะตายนะคะเราก็จะลงหัวแล้วก็รองอกปีหน้านะคะเนี่ยค่ะ อันนี้ก็กำลังติดดอกนะคะพริกแบบว่างามมาก เดี๋ยวทัดดาวจะพาไปดูลำไยถุงเงินถุงทองก็กำลังงามเลยนะคะ เนี่ยมีหมดนะคะ ของกินของทัดดาวนะคะมะม่วง นี่ค่ะก็จะเป็นส่วนของลำไยนะคะลำไยก็ฟื้นตัวแล้วนะคะเนี่ยค่ะกำลังงามเลยนะคะ ดูค่ะกำลังแตกยอดนะคะเนี่ยกำลังออกยอดนะคะ แตกยอดผลตอบรับคือดีนะคะนะคะ เดี๋ยวช่วงหมดฝนนะคะ ก็จะตัดแต่งนะคะ พวกต้นมงต้นไม้นะคะ ที่อยู่ตามขอบขอบออกนะคะ ให้แบบว่าโล่งนะคะนะคะ แก้วมังกรสีแดงก็มีนะคะนะคะ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนค่ะเนี่ยค่ะ บรรยากาศบ้านของทัดดาวนะคะ อันนี้คือของจริงนะคะ มืดมากเลยนะคะเนี่ยค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ไม่ได้ไปไหนนะคะ ก็พารีวิวดูรอบบ้านนะคะ FC ท่านไหนที่เข้ามารับชมแล้วนะคะ ก็ช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้ทางช่องทัดดาวอินดี้ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ